สวัสดีค่ะ พบกับ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับเซลล์น้องพูนนะคะ วันนี้มาแนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry นะคะ เป็นตัว 2.0G Extremo นะคะ ปี 2015 ค่ะ ตัว Minor Change เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 759,000 บาทนะคะ สำหรับภายนอกนะคะ จะเป็นสีดำเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สภาพเบาะยังดีมากเลยนะคะ คันนี้นะคะไมล์นะคะวิ่งไปประมาณ 116,000 นะคะ สำหรับเบาะนะคะเราสามารถปรับด้วยปุ่มปรับไฟฟ้านะคะ เอนหน้าเอนหลังนะคะ สบายมากๆเลยค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ค่ะและคันนี้นะคะมีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ท้ายด้วยกัน 4 จุดนะคะ สำหรับกระโปรงหลังนะคะ เราสามารถ เปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ และเรามาดูยางสแปร์กันนะคะ คันนี้ยางสแปร์ ให้มา ครบเลยค่ะ อุปกรณ์เสริมทุกอย่างนะคะ ครบเลย สำหรับคันนี้นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้องการ walk in เข้ามาที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมอยู่หลังโลตัสมอหาดใหญ่ซอยช่องเขาค่ะ หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ